กิจกรรม Prestige Carnival โปรดทราบจะสามารถรับแจ็คพอตทางด้านซ้ายมือนี้เมื่อได้รับเหรียญหยอดตู้แจ็คพอต โดยสุ่มหาจากไอเทมโซนด้านล่างนี้ รางวัลที่ได้จากตู้แจ็คพอตจะถูกนำออกหลังได้รับ วิธีใช้งานระยะเวลาอีเวนต์ 25-3 มีนา 1. ลุ้นรับโอกาสที่จะได้รับบัตรหมุน Aatrox Prestige Edition Hextech Six และ Hextech Kog'Maw เป็นรางวัลใหญ่ 2. หมุนสุ่มไอเทมโซนด้านล่างเพื่อตามหาเหรียญหยอดตู้แจ็คพอต คุณสามารถเลือกได้ว่าจะหมุนสุ่มแบบครั้งเดียวหรือหมุนแบบซื้อทั้งหมด ซึ่งการหมุนสุ่มไอเทมโซนด้านล่างในแต่ละครั้งจะสุ่มมอบของรางวัลให้กับคุณด้วย การหมุนสุ่มแต่ละรอบจะสิ้นสุดลงเมื่อคุณหมุนได้รางวัลเหรียญหยอดตู้แจ็คพอต แล้วรางวัลโซนด้านล่างจะถูกรีเซ็ต 3. เมื่อคุณสุ่มได้เหรียญหยอดตู้แจ็คพอต คุณจะได้รับลูกบอลแจ็คพอตโดยสุ่ม 1 ลูกจากทั้งหมด 5 ลูก 4. จำนวน RP ที่ใช้ในการสุ่มไอเทมโซนด้านล่างในแต่ละรอบจะเพิ่มขึ้นเมื่อได้รับเหรียญหยอดตู้แจ็คพอต 1 เหรียญ โดยเริ่มจาก 150 แล้วก็แพงขึ้นเรื่อยๆ ใช้ 150 ทุกครั้งเมื่อสุ่มหาเหรียญหยอดตู้แจ็คพอตเหรียญที่ 1 ใช้ 195 RP เมื่อตามหาเหรียญที่ 2 ใช้ 450 RP เมื่อตามหาเหรียญที่ 5 5 ของรางวัลโซนด้านล่างทั้ง 6 ชิ้นได้แก่เหรียญหยอดตู้แจ็คพอต 33 โทเค็น 55 โทเค็น แล้วก็กุญแจบวกกล่อง Porcelain Orb แล้วก็ Firecracker Orb โอเค เล่นไม่ยากนะ ของรางวัลที่ผมอยากได้ก็คือ skin Aatrox โปรครั้งแรกโคตรถูกเลยดู จาก 900 RP เหลือ 499 เดี๋ยวจะหมุนทีเดียว 6 ครั้งเลยแล้วกัน ไป ใช้ 499 RP ยืนยัน ชึบ ได้อะไร เฮ้ย ได้เหรียญแจ็คพอต แล้วก็ได้เลือก skin epic หมุน 6 ครั้งมันได้เหรียญแจ็คพอตอยู่แล้ว เลือก skin epic ผมมี skin แล้วก็ได้เป็น 5 orb ยืนยัน 6 ครั้งถัดไปใช้ 1,110 RP เลยวะ เดี๋ยวลองหมุนทีละครั้งดูเผื่อฟลุก ไป 195 RP ปึ๊บ แจ็คพอต แจ็คพอต โอ้โห ไม่คุ้ม ได้โทเค็นมา หมุนทีละครั้งกับหมุนพร้อมกันก็เท่ากันนี่หว่า เดี๋ยวหมุนทีละครั้งแล้วกัน ได้ orb ไป หมุนอีกครั้งหนึ่ง ขอแจ็คพอต ไม่ได้ สงสัยต้องหมุนให้ครบอะ อีก 3 ครั้ง ปึ๊บ มาแล้ว แจ็คพอต นี่ไง เอ้า แจ็คพอตในตู้ 3 orb เนี่ย ยิ่งเราได้ของจากตู้มันก็จะยิ่งแพงขึ้น ไป หมุนทีละครั้งดีกว่า 33 โทเค็น 1 orb 250 1 orb ราคาเท่ากันเลย แจ็คพอต แจ็คพอต ได้มาอีก 1 orb ไม่เสียหาย อันนี้จะได้หรือเปล่า ปึ๊บ ได้โทเค็น สงสัยต้องหมุนให้ครบแล้ว นี่ไงว่าแล้ว <laughs> โอเค หมุนจนครบ ได้แจ็คพอต อะไร โอ้โห ได้ Hextech Six ผมมี skin แล้วอะดิ มันก็จะได้เป็น 12 orb มันไม่สามารถเลือกได้กิจกรรมเนี้ย โอ้โห ได้แจ็คพอต 3 รอบยังไม่ได้ Aatrox สงสัยต้องได้ให้ครบก่อนละมั้ง ผมว่าผมน่าจะหมดเยอะว่ะกิจกรรมนี้ หมุนอีกครั้งหนึ่ง 55 โทเค็น 365 ไม่คุ้ม ไม่เป็นไร เพื่อ Aatrox ได้ orb อื้อหือ กะจะเอาให้ครบเลยใช่ไหม โอเคมาละ นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห เอทอกก็ยังไม่ออก มารอบนี้แหละ เหลือเอทอกแค่ skin เดียว ไป 55 โทเค็น จุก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  33 โทเค็น 1 orb โอ้โห ดูดิ โอ้โห สรุปคือ หมุนแม่งครบเลยอะ <laughs> โอเค ได้ skin เอทอกละ บวกกรอบด้วย เอา skin เอทอกดิ เอาทำไม orb โอเค ได้ละ จุกจุก ได้แจ็คพอตมาแบบครบทุกอย่าง ดูประวัติการเล่น หมดไปโคตรเยอะ หมดเยอะเพราะว่าแจ็คพอตมันออกช้าด้วยแหละ ถ้าออกก่อนก็น่าจะหมดไม่เยอะ โอเค สิ้นสุดการรีวิวกิจกรรม Prestige Carnival ใครที่ตามหา skin Prestige Aatrox หรือว่า Hextech Ziggs กับ Kog'Maw โดยที่ไม่มี Gemstone ก็ลองมาเล่นกิจกรรมนี้ดูได้ ไม่รู้ว่าแจ็คพอตจะออกตอนไหนนะ แล้วแต่คนด้วย skin Prestige Aatrox ที่ได้จากกิจกรรมนี้จะได้กรอบด้วย ส่วนระยะเวลาของกิจกรรมก็ถึงวันที่ 3 มีนา W
Shut down. Shut down. An enemy has been slain.
Second first time for everything.
Enemy double kill. Enemy rampage. Enemy double kill. Shut down.
เอาล่างได้นะเนี่ยมันแฟดคู่แล้ว
I'd rather make mistakes than make nothing at all.
750
When you see us,
OP โอ้โห <laughs> เล่นวน 1v2 3 รอบแล้วเกมนี้ ยังแบก เฮ้ย
We'll do it the hard way.
<laughs> กด R ไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนได้อยู่เพื่อนได้อยู่ เฮ้ยมันฮิวแรงจังวะ โอ้โหเรเน็กเวล16เอาอะไรไปอยู่เรเน็กอะ <laughs> เออ นี่ไงล่ะ Everfrost
Tomorrow's the last of my
สมัยว่าวยังล้านมังกรได้ โอ้ยเดเน็ก 1v5 ใจะเย็นเพื่อนค่าหัว1,000โอ้ triple kill พอได้ไปเลย โอเคเอา penta ไป นี่ เอาไป penta ได้ปะวะ สิง อ่ะแทงให้เอาไปดิ แทงให้อยู่ เพนต้า เออเอาจนได้ มันเฟริออสจะไปฟาร์มล่าง ได้ดิ โอเคไม่มีวอร์ด เอา ไปแล้ว มาไพ่มาแล้ว Kill him เอ้ยพอได้วะ เอาแล้วถึงตาผมแล้วสินะ ไอ้เคแทงป้อมให้อยู่ โอ้โห pentakill 2คนวะตอนนี้ ช่วยกัน pentakill อะ มันใส่ W ไปแล้วนะ เฮ้ยผมกด R ไม่ได้โอเคโดนตีเดลต้าเล่นเลยเพื่อน จีเจ